ปฏิโลมปัจจยาการ31ภพเป็นผลมาจากอุปาทาน ใช่แล้วค่ะในหลักปฏิจจสมุปบาทของพระพุทธศาสนาภพความเป็น ภาวะแห่งการมีอยู่ เป็นผลมาจากอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น โดยตรงความสัมพันธ์ระหว่างอุปาทานและภพในวงจรปฏิจจสมุปบาทความสัมพันธ์จะเป็นดังนี้ ดอกจันเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน ตอนหาปจจยาอุปาทานัง ดอกจันเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ อุปาทานปจจยาภโว ดอกจันเพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติภวปจจยาชาติ อุปาทานนำไปสู่ภพได้อย่างไร ดอกจันอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นอย่างเหนียวแน่น เป็นขั้นที่รุนแรงกว่าเพียงแค่ความอยาก ตัณหา เมื่อเรามีความอยากในสิ่งใดแล้วจิตก็ไปยึดติดในสิ่งนั้นอย่างจริงจัง จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของความคิด ความเชื่อและการกระทำของเรานี่คืออุปาทานดอกจันเมื่อมีอุปาทานจิตจะสร้างภพขึ้นมาภพในที่นี้คือความเป็นไปของกรรมหรือศักยภาพที่จะเกิดเป็นเหมือนการสร้างเงื่อนไขหรือเตรียมพร้อมที่จะทำให้เกิดผลในอนาคต ลองนึกภาพง่ายๆ ดอกจันตัณหา คุณ อยากได้ มือถือรุ่นใหม่ล่าสุด นี่คือความอยากเฉยๆ ดอกจันอุปาทาน คุณเริ่มยึดมั่น ว่าฉันต้องได้มือถือเครื่องนี้ให้ได้ มันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับฉัน ความคิดนี้เริ่มฝังแน่นในใจคุณอาจเริ่มคิดหาวิธีต่างๆ เช่นเก็บเงินเพิ่ม หรืออาจถึงขั้นคิดกู้ยืมดอกจันภพ การยึดมั่นนี้สร้างภพขึ้นมาในตัวคุณภพในที่นี้คือศักยภาพที่จะทำให้เกิดการกระทำและผลของกรรมดอกจันถ้าคุณตัดสินใจทำงานหนักเก็บเงินเพิ่มเพื่อซื้อนี่คือภพแห่งกุศลกรรม การมาดีที่จะนำไปสู่การได้มือถือมาด้วยความชอบธรรมดอกจันถ้าคุณตัดสินใจขโมยนี่คือภพแห่งอกุศลกรรม กรรมชั่วที่จะนำไปสู่การได้มือถือมาด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้องและอาจมีผลเสียตามมา กล่าวคืออุปาทานเป็นพลังงานที่ผลักดันให้เกิด กรรม การกระทำทั้งทางกายวาจาใจและกรรมเหล่านั้นก็จะสร้างภพซึ่งเป็นภาวะแห่งการมีอยู่หรือศักยภาพที่พร้อมจะให้ผลขึ้นมาในจิตสันดานของเราสรุปคือ เมื่อเรามีความยึดมั่นถือมั่น อุปาทาน มันจะสร้างความเป็นไปของกรรมภพซึ่งเป็นเงื่อนไขที่พร้อมจะนำไปสู่ การเกิดชาติในที่สุดค่ะ ในพระพุทธศาสนาอุปาทาน อปาดานาหมายถึงความยึดมั่นถือมั่นเป็นการยึดเกาะอย่างเหนียวแน่น เป็นขั้นที่รุนแรงกว่าเพียงแค่ ตัณหา ความอยากข้าอุปาทานเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดภพและนำไปสู่การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏตามหลักปฏิจจสมุปบาทอุปาทานคืออะไร ลองเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างตัณหาและอุปาทานเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ดอกจันตัณหา คือความอยากความทะยานอยากความกระหาย เช่นอยากได้บ้านอยากได้รถอยากประสบความสำเร็จอยากเป็นที่ยอมรับตัณหายังเป็นเพียงแรงกระตุ้นเบื้องต้นดอกจันอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นหรือการยึดติดในความอยากนั้นอย่างจริงจังจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราเป็นความคิดที่ฝังแน่นะว่า นี่คือของฉัน นี่คือตัวฉัน ฉันจะต้องได้สิ่งนี้มา นี่คือสิ่งที่ฉันเชื่อ เมื่อเรามีความอยาก ตัณหา แล้วไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นแต่ปล่อยให้ความอยากนั้นเติบโตขึ้นจนกลายเป็นความยึดมั่นถือมั่น จิตก็เริ่มปรุงแต่งและสร้างภพความเป็นไปของกรรม ขึ้นมาเพื่อตอบสนองความยึดมั่นนั้นค่ะ อุปาทานมีกี่ประเภท พระพุทธเจ้าทรงจำแนกอุปาทานไว้4ประเภทหลักๆ ซึ่งเป็นรากฐานของความทุกข์และการเวียนว่ายตายเกิด 1. กามุปาทาน ความยึดมั่นในกาม คือความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์อันน่าใคร่ น่าพอใจที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายเช่นดอกจันการยึดติดในรูปสวยๆเสียงไพเราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสที่นุ่มนวลดอกจันการยึดติดในวัตถุสิ่งของที่ให้ความสุขทางใจหรือทางกาย เช่นมือถือรุ่นใหม่รถยนต์หรูหราเสื้อผ้าแบรนด์เนมดอกจันการยึดติดในความสัมพันธ์ที่ให้ความพึงพอใจ 2. ทิฏฐุปาทาน ความยึดมั่นในทิฏฐิ คือความยึดมั่นถือมั่นในความคิดเห็น ความเชื่อหรือทฤษฎีต่างๆ โดยไม่เปิดใจรับฟังสิ่งอื่นหรือไม่พิจารณาตามเหตุผลทำให้กลายเป็นความเห็นที่ผิดพลาดหรือสุดโต่ง เช่นดอกจันการเชื่อว่าทำดีทำชั่วไม่มีผลดอกจันการเชื่อว่าตายแล้วสูญหรือมีตัวตนที่เที่ยงแท้ตลอดไปดอกจันการยึดมั่นในแนวคิดทางการเมืองบางอย่างอย่างสุดโต่งจนไม่ยอมรับความคิดต่าง 3 ศีลัพพตูปาทาน ความยึดมั่นในศีลและพรต คือความยึดมั่นถือมั่นในศีลข้อวัดปฏิบัติหรือพิธีกรรมต่างๆอย่างผิดๆโดยเชื่อว่างมงายว่าการกระทำเหล่านั้นเพียงอย่างเดียวว่าจะนำไปสู่การหลุดพ้น หรือความบริสุทธิ์โดยไม่ได้พิจารณาถึงเจตนารมณ์หรือแก่นแท้ของธรรมะ เช่นดอกจันการทรมานร่างกายเพื่อให้พ้นทุกข์ดอกจันการทำพิธีกรรมบางอย่างเพื่อล้างบาปหรือเพื่อให้ได้บุญโดยไม่เข้าใจความหมายดอกจันการยึดติดในกฎเกณฑ์เล็กๆน้อยๆโดยไม่คำนึงถึงเจตนารมณ์ที่แท้จริงของศีลสี่ อัตตวาทุปาทาน ความยึดมั่นในวาทะว่ามีอัตตา คือความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของ ตัวตน หรือ อัตตา ว่ามีตัวตนที่เที่ยงแท้เป็นแก่นแท้ของสรรพสิ่ง หรือเป็นเจ้าของควบคุมสิ่งต่างๆได้ ซึ่งขัดแย้งกับหลักอนัตตาในพระพุทธศาสนาที่สอนว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนของเราอุปาทานอยู่ในห่วงโซ่ปฏิจจสมุปบาทอย่างไร ในปฏิจจสมุปบาทอุปาทานเป็นลำดับที่ 8 ดังนี้ ดอกจันเพราะเวทนา ความรู้สึก เป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ความอยาก ดอกจันเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น ดอกจันเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ความเป็นไปของกรรม ดอกจันเพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ การเกิด ดอกจันเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะ ความแก่และความตาย และความทุกข์ทั้งหลาย ดังนั้นอุปาทานจึงเป็นจุดเชื่อมสำคัญที่ทำให้ความอยากธรรมดาธรรมดากลายเป็นพลังที่นำไปสู่การสร้างกรรมและการเกิดภพใหม่ ซึ่งในที่สุดก็นำไปสู่ความทุกข์ต่างๆนั่นเองค่ะการเข้าใจอุปาทานช่วยให้เรามองเห็นรากเหง้าของความทุกข์และสามารถเริ่มคลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆเพื่อก้าวสู่การพ้นทุกข์ได้ค่ะ ใช่ครับสามารถกล่าวได้ว่าอุปาทานคือความยึดมั่นในตัวกูของกูได้อย่างถูกต้องและตรงประเด็นมากในบริบทของพระพุทธศาสนา อุปาทานคืออะไร ในหลักปฏิจจสมุปบาทอุปาทาน อปาดานาเป็นข้อที่ 9 ต่อจากตัณหา ความอยากและเป็นปัจจัยให้เกิดภพ การมีอยู่ การไปเกิด อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นอย่างเหนียวแน่น เป็นขั้นที่รุนแรงกว่าตัณหามาก ตัณหาคือความอยากได้อยากมีแต่อุปาทานคือการเข้าไปยึดฉวยสิ่งนั้นมาเป็นของตน หรือยึดมั่นในสิ่งนั้นอย่างไม่ปล่อยวาง ตัวกูของกู กับอุปาทานวลี ตัวกูของกู เป็นสำนวนที่พระพุทธทาสภิกขุใช้บ่อยครั้งเพื่ออธิบายถึงแก่นของอุปาทานได้อย่างชัดเจนและเข้าใจง่ายที่สุด ดอกจัน ตัวกู หมายถึงความยึดมั่นในอัตตาตัวตนความคิดที่ว่า นี่คือฉัน ฉันเป็นอย่างนั้น ฉันเป็นอย่างนี้ เช่นยึดมั่นในร่างกายว่าเป็นของฉัน ยึดมั่นในความรู้สึกความคิดว่าเป็นของฉันทำให้เกิดความเห็นแก่ตัวความทะนงตนความน้อยเนื้อต่ำใจหรือความยึดติดในฐานะตำแหน่งดอกจันของกู หมายถึงความยึดมั่นในสิ่งต่างๆว่าเป็นสมบัติของตนเช่นยึดมั่นในข้าวของเงินทองลูกเมียสามีบ้านที่ดินหน้าที่การงานชื่อเสียงว่าเป็นของฉันทำให้เกิดความหวงแหนความโลภความหวงอำนาจความกลัวการสูญเสียหรือความทุกข์เมื่อสิ่งนั้นไม่เป็นไปตามที่ปรารถนา ความเชื่อมโยงเมื่อจิตเกิดตัณหา ความอยากแล้วไม่ได้หยุดยั้งหากยังคงดำเนินต่อไปก็จะพัฒนาไปเป็นอุปาทาน คือความอยากที่รุนแรงจนกลายเป็นการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งนั้นอย่างเหนียวแน่น และเมื่อเกิดอุปาทานขึ้นแล้วก็จะเป็นปัจจัยให้เกิดภพ คือการมีอยู่การไปเกิดในภพภูมิ และนำไปสู่ชาติ การเกิด และชรามรณะ ความแก่และความตาย ในที่สุดดังนั้นการกล่าวว่าอุปาทานคือความยึดมั่นในตัวกูของกูจึงเป็นการสรุปความหมายของอุปาทานที่ตรงประเด็นและสื่อถึงแก่นของปัญหาได้อย่างชัดเจนครับ เพราะความยึดมั่นในตัวกูและของกูนี่เองที่เป็นรากฐานสำคัญของความทุกข์และการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ มีอะไรที่อยากทราบเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุปาทานหรือหลักธรรมอื่นๆอีกไหมครับ ไม่ใช่ทั้งหมดครับการตีความว่าตัวกูคือขันธ์ห้าและของกูคือโลกธรรมแปดนั้นยังไม่ตรงกับความหมายที่แท้จริงในบริบทที่พระพุทธทาสภิกขุใช้คำว่าตัวกูของกูและความสัมพันธ์กับขันธ์ห้าและโลกธรรมแปดครับเพื่อให้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นลองมาพิจารณาแต่ละส่วนกันครับ1ตัวกูกับขันธ์ห้าดอกจันตัวกูในความหมายของพระพุทธทาสภิกขุซึ่งมาจากหลักอุปาทานในพุทธศาสนาคือความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นอัตตาตัวตนเป็นของฉันเป็นตัวฉันดอกจันขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือองค์ประกอบของสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิตหรือตัวตนไม่ว่าจะเป็นร่างกายความรู้สึกการจำได้หมายรู้การปรุงแต่งและการรับรู้ดอกจันดังนั้นตัวกูไม่ใช่ตัวขันธ์ห้าเองแต่เป็นอุปาทานความยึดมั่นที่เกิดขึ้นกับขันธ์ห้าต่างหากครับขันธ์ห้าเป็นเพียงสิ่งที่ถูกยึดมั่นแต่ความยึดมั่นนั้นต่างหากที่สร้างตัวกูขึ้นมาดอกจันตัวอย่างร่างกายรูปขันธ์เป็นเพียงก้อนธาตุแต่เมื่อเราไปยึดมั่นว่านี่คือตัวฉันร่างกายนี้เป็นของฉันนั่นแหละคือตัวกูที่เกิดขึ้นจากความยึดมั่นในรูปขันธ์สอง ของกูกับโลกธรรมแปดดอกจันของกูคือความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆภายนอกที่เราไปกำหนดว่ามันเป็นของฉันเป็นสมบัติของฉันเป็นสิ่งที่ฉันครอบครองเป็นสิ่งที่ฉันต้องการดอกจันโลกธรรมแปดคือสภาพธรรมดาของโลกที่ทุกคนต้องพบเจอซึ่งมีทั้งส่วนที่พึงพอใจและไม่พึงพอใจดอกจันได้ลาภพึงพอใจดอกจันเสื่อมลาภไม่พึงพอใจดอกจันได้ยศพึงพอใจดอกจันเสื่อมยศไม่พึงพอใจดอกจันสรรเสริญพึงพอใจดอกจันนินทาไม่พึงพอใจดอกจันสุขพึงพอใจดอกจันทุกข์ไม่พึงพอใจดอกจันดังนั้นของกูไม่ใช่ตัวโลกธรรมแปดเองแต่เป็นความยึดมั่นถือมั่นในส่วนที่พึงพอใจของโลกธรรมแปดได้ลาภได้ยศสรรเสริญสุขและการไม่ยอมรับหรือการปฏิเสธในส่วนที่ไม่พึงพอใจเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ซึ่งทำให้เกิดทุกข์ขึ้นเมื่อสิ่งเหล่านั้นมาถึงดอกจันตัวอย่างเมื่อเราได้ลาภแล้วไปยึดมั่นว่าลาภนี้เป็นของฉันฉันจะต้องได้ลาภเสมอนั่นคือของกูที่เกิดขึ้นเมื่อลาภนั้นเสื่อมไปเราก็ทุกข์เพราะเรายึดมั่นว่ามันเป็นของกูไปแล้วสรุปดอกจันตัวกูคือความยึดมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตนดอกจันของกูคือความยึดมั่นในสิ่งต่างๆภายนอกรวมถึงโลกธรรมแปดที่เราชอบว่าเป็นของตนทั้งตัวกูและของกู ล้วนเป็นอุปาทานที่เกิดขึ้นจากความหลงผิดในอวิชชา และเป็นสาเหตุสำคัญของความทุกข์ในชีวิตครับ หวังว่าคำอธิบายนี้จะช่วยให้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ คุณมีคำถามอื่นอีกไหมครับ